สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ช่วงหนึ่งก็กลายเป็นกระแสการเลี้ยงกุ้งเครฟิชเหมือนกันนะครับทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะการเลี้ยงกุ้งเครฟิชเนี่ยนะฮะมันต้องมีการขึ้นทะเบียนด้วยเหมือนกันวันนี้เราก็เลยเชิญแขกรับเชิญของเราครับท่านคือผู้อำนวยการจากกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดครับมาพูดคุยถึงเรื่องของการจดทะเบียนและข้อกำหนดกฎหมายของการเลี้ยงกุ้งเครฟิชนะฮะว่าเราต้องทำกันอย่างไรบ้างนะครับขอต้อนรับท่านสนธิพันธ์ผาสุขดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เครฟิชเนี่ยดูมันเป็นสัตว์น่ารักเลี้ยงในตู้ปลาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นสัตว์ควบคุมพิเศษ
ครับ
ทำไมเราต้องไปคุมอะไรมันฮะ
คือเหตุที่ต้องควบคุมสัตว์ตัวนี้เพราะว่าอันที่หนึ่งนะครับเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นที่นำเข้ามาแล้วปี 2552 เนี่ยมติครม.ท่านมีมติมาว่าสัตว์น้ำตัวนี้ต้องถูกควบคุมเพราะว่า มีแนวโน้มที่จะอาจจะเกิด ทำให้เกิดความเสียหายกับสัตว์น้ำประจำถิ่นได้มีแนวโน้มนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีมาตรการนี้ออกมาในรายการที่2แค่เฝ้าระวัง
ครับ
ฮะ
นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือ กุ้งเคฟิชเนี่ยเป็นพาหะของเชื้อโรค ตัวหนึ่ง ถ้าบอกง่ายๆคือเชื้อราที่ติดมากับ กุ้งเคฟิชซึ่งเชื้อราตัวนี้มีโอกาสที่จะแพร่พันธุ์ไปใน แหล่งน้ำที่เขาอาศัยอยู่ไปติดกับกุ้งตัวอื่นสัตว์มีเปลือกตัวอื่นทำให้ เกิดการตายได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีต้องออกมาตรการอันนี้ออกมา ครับ
ทีนี้ถามนิดนึงครับก่อนหน้าที่มันจะมีกระแสการเลี้ยงกุ้งเครฟิชเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมีคนได้ทราบเรื่องนี้ อย่างแพร่หลายขนาดไหนครับ
เดิมทีอ่ะ กุ้งเคฟิชตัวนี้เอาเข้ามาเพื่อสวยงามเป็นหลักนะครับเพราะว่ามี2ชนิดคือชีแลกกับ อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งนับเอามาเป็นสวยงามกับเลี้ยงนะครับแล้วก็ จนได้รับความนิยมระดับหนึ่งนะครับ
ครับ แล้วจดทะเบียนที่บอกเป็นกฎหมายเนี่ยนานหรือยังฮะผอ.ฮะ
ก็เริ่มเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เริ่มมีการควบคุมนะครับเพราะว่าจากที่บอกไปแล้วก็เลยกรมประมงก็ออกมาตรการเรื่อง
ครับ
ควบคุมขึ้นมาสำหรับการเพาะเลี้ยง กุ้งเคฟิช
มันครอบคลุมถึงไหนครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยอย่างผมเลี้ยงตัวเดียว
นะครับ ครับ
เลี้ยงเอาไว้ในตู้เนี่ย
เลี้ยงที่บ้าน
อย่างนี้เราต้องไปขอทะเบียนไปอะไรหรือเปล่าฮะ
กฎหมายอันนี้นะครับจะครอบคลุมเฉพาะผู้ประกอบกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมผู้ประกอบกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมก็หมายถึงผู้ที่ ได้รับประโยชน์ทำมาค้าขาย อะไรพวกนี้ผู้หรือได้รับประโยชน์จากตัวนี้ว่า
คือผู้เพาะเลี้ยงแล้วทำการค้าขาย
ง่ายๆครับ ใช่ครับ
แปลว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะขายกุ้งเครฟิชจะต้องไปขึ้นทะเบียน
ใช่ฮะ ต้องขึ้นทะเบียน
แต่ถ้าสมมุติเจ๊แหม่มกับพี่เป้เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ซื้อมา1ตัวแต่ไม่ได้เพาะขายอย่างนี้ต้องเอาไปขึ้นทะเบียนไหมฮะ
ไม่ต้องฮะถ้าเลี้ยงไว้ดูเล่นซื้อมาไว้ดูเล่นนะครับเลี้ยงที่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนแต่เมื่อไหร่มี
อ่า
ท่านสองท่านเนี่ยนะ
นะฮะ
ออกกุ้งเกิดออกลูกขึ้นมาแล้วเอาไปขายหรือมีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้านถือว่ามีผลประโยชน์ละ
ครับ
ก็จะต้อง ไปขึ้นทะเบียน นะครับและการขึ้นทะเบียนเนี่ย
อืม
กรมประมงได้ประกาศไปแล้วว่าคนที่เลี้ยงก่อนนั้นมาขึ้นทะเบียนตามประกาศฉบับแรก ภายใน60วันซึ่งหมดไปแล้วเมื่อปี 59ต่อไปเนี้ยหลังจากนี้คนที่บุคคลใดที่จะทำการเพาะเลี้ยงกุ้ง
ครับ
เคฟิช เป็นผู้ประกอบการจะต้องไปแจ้ง จดแจ้งกับกรมประมงก่อน
อ่าฮะ
นะครับถ้าจดแจ้งได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดหรือประมงอำเภอหรือเจ้าหน้าที่ในกรมประมงที่กรุงเทพก็ได้
อ่ะ
นะครับแล้วแต่พื้นที่อยู่ตรงไหน
เข้าใจง่ายๆพี่เป้เลี้ยงบ้านติดกัน
ครับ
ครับ
พี่เป้เลี้ยงตัวหนึ่งเราเลี้ยงตัวหนึ่งอย่างนี้ไม่ต้องไปขึ้น
ครับ ไม่ต้อง
แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่ก็ตามเจ๊แหม่มอยากจะไปผสมพันธุ์หมายถึงเอากุ้งไปผสมพันธุ์กับพี่ของกุ้งพี่เป้
ไม่ต้องท่าน ได้
มาเอากุ้งไปนะฮะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องนะฮะเอากุ้งไปนะฮะอย่างนี้ถ้าไปผสมพันธุ์กันแล้วมีลูกออกมาอีกหลายๆกุ้ง
ครับ
หลายๆตัว
ครับ
อันนี้ต้องไปขึ้นทะเบียน
อันนี้ถ้าไม่ไปขายให้ใครก็ยังไม่เป็นไรนะ
อืม
อ๋อผสมพันธุ์แล้วเลี้ยงกันเอง
เลี้ยงกันเองอย่าไ
เธอเอาไปแบ่งกันไปอย่างนี้
ปขายให้คนอื่นนะหรือมีผลประโยชน์เนี่ยไม่ได้แล้วนะ
อย่าขาย
แล้วก็ขายกันเองได้ไหมพี่อย่าง
ถ้าขายกันเองนี่ต้องไปแจ้งแล้วนะจดแจ้ง
ต้องไปแจ้งนะ
แล้วต่อไปเนี้ยถ้าลักษณะเนี้ยก็ ค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าผู้ประกอบกิจการเนี่ยต้องไปแจ้งก่อนที่จะดำเนินการนะครับ
อ๋อ
ต่อไปเนี้ยนะ
อ๋อแปลว่าต้องรู้ก่อน
ครับต้องไปแจ้ง
วัตถุประสงค์ของเราคืออะไร
ครับครับ
ครับ โทษล่ะผอ.ถ้าสมมุติไม่ทำตามแล้วเจ้าหน้าที่รัฐไปตรวจเจอ
โอ้โทษปรับค่อนข้างจะรุนแรง
เออ ยังไงครับผอ.
ก็ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐตรวจพบนะครับว่าทำผิด ระเบียบอันเนี้ยก็จะต้องถูกปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 นะครับ
โหเยอะเนาะ
10,000 ถึง 100,000 แต่ไม่ติดคุกนะ
100,000บาท ยังไม่ติดคุกครับ
อ๋อเป็นโทษปรับ
โทษปรับนะฮะโทษปรับ
เราจะทำให้เรื่องนี้มันขยายไปในวงกว้างได้ไงฮะท่านผอ.
เราก็มีการประกาศ ตามเสียงตามสายแล้วก็สื่อมวลชนไปหลายที่แล้วแต่บางทีความเข้าใจของ อาจจะไม่ทั่วถึงถ้าเข้าไปในหมู่บ้านอะไรเนี้ยก็อาจจะ
ครับ
ครับ
ไม่ทั่วถึงเพราะนั้นก็ต้องอาศัยสื่อครับอย่างพวกท่านทั้งสองเนี่ยช่วยกระจายออกไปนะครับจริงๆ
ครับ เออ
นั้นแปล
เรื่องนี้มันไม่ยากเพียงแต่ท่านต้องการที่จะเพาะเลี้ยงเนี่ยท่านก็มาแจ้งจดแจ้งก่อนแล้วกรมประมงก็ออกใบรับแจ้งออกใบรับรองครับตอนนี้
แค่นั้นเอง
รับแจ้งปุ๊บท่านก็เอาไปดำเนินการได้
ครับ
ครับใช้เวลาไม่ถึง
15 นาทีเนาะ
15 นาทีเสร็จแล้ว
ไม่ต้องเอากุ้งไปใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องฮะเพียงแต่ท่านต้องไปกรอกข้อมูลที่จังหวัดหรือสำนักงานประมงจังหวัด
เหมือนไปสำแดงตนนิดนึงว่าเรามีกุ้งอันนี้อยู่กุ้งเครฟิชอยู่
ครับไปสำนักงานครับ ครับแล้วรับรองตนเองว่าท่านทำอย่างนี้นะครับก็จะไม่ผิด ส่วนท่านจะส่งออก หรือว่าจะทำการค้ามากขึ้นสมมุตินะครับท่านก็ไปขึ้นทบ1คือทะเบียนผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทบ 1กับกรมประมงได้อีกซึ่งเมื่อท่านขึ้นได้แล้วเนี่ยกรมประมงก็สามารถออกใบรับรองมาตรฐานสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตัวนี้ให้ท่านท่านก็ส่งออกได้
ครับ
ไม่ยาก
ครับไม่ยากครับ
ทีนี้ใครที่สงสัยเนี่ยจะต้องติดต่อไปที่กรมประมงยังไงบ้างฮะท่าน
อันนั้นเป็นก้าวต่อไป
มีสายด่วนมีแผนกไหนหน่วยงานไหนไหมฮะที่รองรับเรื่องนี้อยู่
มีตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ผมที่เป็นทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับสัตว์น้ำ
ครับ
เอาเลยครับ
ควบคุมก็มีเบอร์ 086 051 0922 นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของกรมประมงที่จะดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ เรื่อง crayfish โดยเฉพาะเลย
ครับสัตว์น้ำควบคุมเคฟิชนะครับ
ใช่ไหมฮะ นะฮะเดี๋ยวย้ำเบอร์อีกทีเบอร์ขึ้นในที่หน้าจอละ
ขึ้นอยู่แล้ว
นะฮะเผื่อใครมีข้อสงสัยว่าแบบนี้ต้องไปขึ้นทะเบียนหรือเปล่าแล้วอยู่ต่างจังหวัดไปได้ที่ไหนโทรเบอร์ด้านล่างนี้เลย
ครับ
นะฮะ
ไม่แน่ใจสงสัยโทรไปถามได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับได้
นะครับอย่างน้อยเราจะได้เข้าใจไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบอุ๊ยตายแล้วเราไม่รู้เรื่องข้อกฎหมายไม่รู้ไม่ได้
ใช่ฮะ
มันต้องรู้นะจริงๆ
ครับ
ผอ.มีสั้นๆเลยผอ.บอกเครฟิชมีเชื้อราแล้วเรามากินเราจะเป็นไรไหมเนี่ย
เชื้อราตัวนี้มันติดเฉพาะอะไรอ่ะ
สัตว์กันเอง
สัตว์เด็กเรื่องนี้กันเองครับแล้วเรามาทำเนี่ยเราทำสุกแล้ว
โอเค โอเค
ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไม่ได้เลิมไม่ใช่เป็นเลิมไม่ใช่เป็นเลิม
ไม่มีปัญหา
ไม่ใช่เป็นเชื้อไวรัสไม่ใช่เป็นเชื้อรา
โอเคสบายใจ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
ครับวันนี้ขอบคุณผอ.สนธิพันธ์ผาสุขดีนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้เราพักก่อนครับ